สวัสดีครับ กับผมนาย Nawapon Wongsatanan นะครับ เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ สิบแปด นะครับ ก็วันนี้จะมา present เกี่ยวกับ เว็บ WordPress ที่ผมได้รับมอบหมายให้ทำนะครับ ก็กลุ่มผมจะเลือกเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนสาเหตุที่กับผมเลือกทำเว็บไซต์นี้ เพราะว่าผมมองว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนก็เป็นเหมือนเว็บไซต์สินค้าหรือบริการที่ในปัจจุบันเว็บไซต์ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการประกาศโฆษณาและในการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรเหล่านั้นครับผม หลังจากนี้ก็มาดูกันเลยนะครับว่าเว็บไซต์ของผมสามารถทำอะไรได้บ้างและประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตซูมนะครับผม อือฮึ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น header ครับผมและลงถัดลงมาข้างล่างก็จะเป็นเมนูต่างๆครับผมจะมีข่าวเกี่ยวกับเราบุคลากร หลักสูตร ชีวิตในโรงเรียน ปฏิทินการศึกษา ถามตอบและปุ่มติดต่อครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประมวลภาพกิจกรรมต่างๆนะครับ ขออนุญาตซูมออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บุคลากรนะครับ ส่วนมาทางนี้นะครับก็จะเป็นปฏิทินครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็น ปลั๊กอินต่างๆนะครับผมก็จะมี ของ Facebook ครับผมที่ท่านรับชมอยู่ในตรงกลางนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์เว็บไซต์ต่างๆครับผม ส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น อาร์ เอส เอส Feed นะครับผม เป็นข่าวต่างๆครับผม เกี่ยวกับข่าวรับตรงและข่าวจากสพทนะครับ ประมาณนี้ครับผม และนี่ก็จะเป็น footer ครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถิติการเข้าชมนะครับ จะอยู่ในส่วน ถัดข้างล่างจาก ลิงก์ครับ ต่อมาเราจะมาแสดงเนื้อหาของเว็บนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตเปิดหน้ารับสมัครนักเรียนนะครับ เป็นระบบรับสมัครออนไลน์นะครับ ก็จะเด้งไปยัง ใบสมัครของโรงเรียนนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมา เข้าที่เมนูเกี่ยวกับเรานะครับผม ในที่นี้ผมขอเลือกข้อมูลโรงเรียนนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าข้อมูลโรงเรียนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยประวัติของโรงเรียน และก็รายนามผู้บริหาร และก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับผม และก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ต่อมานะครับจะมาคลิกที่ หน้าติดต่อนะครับผมจะเป็น จะเป็นที่แหล่งติดต่อของโรงเรียนนี้นะครับ ก็จะมี Google Map ด้วยครับผม และก็จะมีแผนที่โรงเรียนครับ ซึ่งจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมี Google Map อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของโรงเรียนนะครับ นี่ครับ นี่ ครับผม และสุดท้ายนะครับผมเว็บของผมสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับผมซึ่งจะมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี และก็ภาษาไทยนะครับผมในที่นี้ผมขออนุญาตลองทดลองเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รอสักครู่ครับผมนี่ครับผมก็จะเป็น ภาษาอังกฤษให้เห็นเลยครับ ก็จะมีทั้งเมนูครับผมแล้วก็มีอ่าเป็นข้อมูลต่างๆครับผม สุดท้ายนี้ขอจบรายงานการ present เว็บ WordPress ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปพบกับ เว็บไซต์ พี เอช พี นะครับ และนี่คือหน้าตา เว็บไซต์ พี เอช พี ของกลุ่มพวกผมนะครับ ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการขายซีดีนะครับผมโดยเว็บไซต์ของผมมีชื่อว่า nangder Music Store ครับผมก็จะเป็น เว็บไซต์ที่สามารถขายแผ่นซีดีเพลงออนไลน์นะครับผมโดยลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้โดยตรงเลยครับผมซึ่งหน้าเว็บ ตรงข้างหน้า Home จะประกอบไปด้วยสไลด์นะครับผมเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ และลงถัดลงมาข้างล่างก็จะเป็น แฟนเพจนะครับผมซึ่งสามารถ ให้ลูกค้ากดเข้าไปและเข้าไปเยี่ยมชมได้นะ และตรงนี้ก็จะเป็นหน้า About นะครับผมจะเป็นหน้าที่อธิบายรายละเอียดของร้านนะครับผมก็จะมีผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มของพวกเราเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าสั่งซื้อสินค้านะครับ แต่ก่อนที่จะสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ผมต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม และนี่ก็จะเป็นหน้าสมัครสมาชิกนะครับผมในที่นี้ผมขอจะลองสมัครสมาชิกนะครับผมโดยผมจะ ใช้ชื่อผู้ใช้ว่า nangder นะครับ และรหัสผ่านจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม และรหัสผ่านที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ชื่อจะใช้ชื่อว่า nangder นะครับ nangder นะครับจากนั้นกดบันทึกครับ และก็จะขึ้นว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับผม ก็ให้เห็นเลยนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ไปที่หน้าเข้าสู่ระบบอีกรอบครับ ก็หลังจากนั้นก็จะมาลองล็อกอินนะครับ ว่าจะสามารถเข้าได้หรือไม่นะครับ นาง nangder และอันนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ และก็คุณก็จะเข้ามายังหน้าสั่งซื้อสินค้านะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นรายชื่อสินค้าต่างๆที่เราเชื่อมฐานข้อมูลไว้ครับผมก็จะมีรหัสสินค้า มีชื่ออัลบั้ม มี ศิลปินเจ้าของอัลบั้ม ประเภท อัลบั้ม ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า เป็นราคาของราคาสินค้าชิ้นนั้นนะครับผม แล้วก็มีรูปภาพนะครับผม เป็นไฟล์รูปภาพครับ ก็จะมีอัลบั้มต่างๆครับผมให้ลูกค้าเลือกซื้อครับ แล้วก็จะมีปุ่มแก้ไขโปรไฟล์ด้วยครับ และก็ปุ่มออกจากระบบนะต่อมานะครับเราก็จะมาทดสอบฟังก์ชันการค้นหาอัลบั้มกันนะครับ ซึ่งในที่นี้จะมี ปุ่มค้นหาประเภทอัลบั้มอยู่ครับผม ซึ่งมันจะมี สาม ประเภทด้วยกันครับผม มี International Music Thai Music และก็ Thai Country Music นะครับผม ในที่นี้ผมจะลองเลือกเป็น International Music นะครับ กด Search ครับ และก็จะขึ้นผลการค้นหามาครับว่าจะมีอัลบั้มประเภทไหนที่เป็น International Music บ้างครับผม ซึ่งจะมีการแสดงผลว่าสามารถค้นหาได้กี่รายการแล้ว ซึ่งในที่นี้มี แปด รายการ และก็มีรายชื่ออัลบั้มที่อยู่ในประเภท International Music โผล่มานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าแจ้งชำระเงินนะครับ โดยเรานะครับผมสามารถแจ้งชำระเงินได้ผ่านทาง Inbox จาก Facebook Fanpage ของ nangder Music Store นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็จะเป็นข่าวสารต่างๆครับผม และก็เราสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าผ่านทางนี้ได้ด้วยครับผม โดยการกดคลิกที่ข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ ต่อมาเราจะมาลองทดลองออกจากระบบกันนะครับ ก็พอกดออกจากระบบปุ๊บก็จะเด้งไปหน้าล็อกอินทันทีครับผม สุดท้ายนี้กลุ่มที่ สิบแปด ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ